ติดเครื่องมือบนล่างพร้อมกันก็กลัวเจ็บ แยกติดบนครั้งล่างครั้งก็กลัวเสียเวลา โอ้เลือกไม่ถูกเลือกแบบไหนดี วันนี้หมอมีข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบมาให้นะคะพลาดในคุยจัดฟันไลฟ์วันนี้นะคะ
ห้าม
ข้อดีของการติดเครื่องมือจัดฟันบนล่างพร้อมกันนั่นก็คือการที่คนไข้ไม่เสียเวลาใช่ไหมคะ มาวันเดียวได้ติดทั้งเครื่องมือบนทั้งเครื่องมือล่างเลย แต่ว่าข้อเสียของมันนั่นก็คือคนไข้จะปรับตัวลำบากในการใช้ชีวิตระหว่างที่คนไข้มีเหล็กดัดฟัน เนื่องจากการติดบนล่างพร้อมกันเนี่ยมันมีเครื่องมือเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเบิ้ลกันนะคะ จะเจอคนไข้ที่ติดเครื่องมือบนล่าง มีแนวโน้มทำ bracket หลุดได้มากกว่าการติดเครื่องมือแยกครั้งบนครั้งล่างครั้งหมอต้องอธิบายแบบนี้ก่อน หลังจากที่คนไข้ติดเครื่องมือจัดฟันนะ สิ่งที่คนไข้ต้องเจอนะคะคนไข้จะรู้สึกมีอาการเจ็บตึง
ข้อที่ 1
หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าปวดฟันนะคะ ข้อที่
ค่ะ
2 สิ่งที่คนไข้จะต้องทำนั่นก็คือการแปรงฟันนะคะ มันจะแปรงฟันลำบากขึ้นนะคะ 3 คนไข้จะต้องปรับเปลี่ยนลักษณะนิสัยในการเคี้ยวอาหารนะคะ
ข้อที่
เพราะว่าถ้าคนไข้กินอาหารของแข็ง กินแรงหรือว่ากินกระแทกกรวบกรวบนะคะ มันจะทำให้ bracket หลุด ทีนี้ถ้าหากคนไข้ติดเครื่องมือบนล่างไปพร้อมๆกัน คนไข้ยังปรับตัวไม่ได้ ยังเคยชินกับการเคี้ยวอาหารแบบเดิมหมอจะเจอปัญหาว่าคนไข้มีโอกาสทำ bracket หลุดได้มากกว่าคนไข้ที่แยกครั้งกันติดบนครั้งล่างครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนไข้ไม่มีปัญหาทางด้านเวลานะ ส่วนตัวหมอหมอแนะนำให้คนไข้ติดแยกครั้งกัน บนครั้งหนึ่งล่างครั้งหนึ่งนะคะ เจ็บปวดน้อยกว่า โอกาสที่เครื่องมือหลุดก็มีต่ำกว่านะคะ ปรับตัวได้ง่ายกว่า คนไข้จะรู้สึกสบายต่อการจัดฟันได้มากกว่าการติดเครื่องมือบนล่างพร้อมกัน